พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพระเครื่องเมืองสยาม โดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ1ชั่วโมงต่อจากนี้ครับผมธัญนพตระกูลโชคดี จะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับผู้เชี่ยวชาญ ที่จะมาแบ่งปันความรู้ต่างๆนะครับมาแนะนำวิธีการดูนะครับวิธีการศึกษาพระเครื่องนะครับว่าควรจะเริ่มต้นยังไงนะครับเมื่อศึกษาแล้วควรจะพินิจพิจารณาตรงไหน เพื่อที่คุณผู้ชมนั้นจะได้นำเอาข้อมูลต่างๆ ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับการนิยมสะสมพระเครื่องพระบูชาของคุณผู้ชมนั่นเองครับวันนี้นะครับเรายังคงอยู่กันที่ชั้น 3 ของห้างพันทิพย์งามวงวานครับสถานที่นี้นะครับชมรมพระเครื่องนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญที่มีฝีมือไว้มากมายหลายท่าน ผมเชื่อว่าที่นี่เป็นที่สุดของวงการพระเครื่องนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของหลวงปู่ทิมนะครับและคุณแม่บุญเรือนครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการนะครับอยากจะศึกษาเพิ่มเติมห้ามพลาดเด็ดขาดครับและตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านหมีภูปู่ทิมครับขอเชิญพบกับคุณหมีภูครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ตอนแรกนึกว่าขายตุ๊กตาหมีภู แล้วมีตุ๊กตาหมีภูด้วย
<chuckles> ครับผม
ขอถามร้านก่อนเป็นไงที่มาไงพี่โดดเด่นมากหมีภูปู่ทิมนี่
คือจริงๆหมีภูเนี่ยเป็นชื่อจริงๆของผมครับ
ฮะ
เพราะว่าตอนเด็กๆพ่อแม่เนี่ย
ครับผม
ตั้งให้ว่าชื่อภูแล้วประกอบกับผมเนี่ยอ้วน
อ๋อครับผม
เพื่อนๆ ในโรงเรียนก็ชักมักจะเรียกกันว่าหมีภูใช่ครับ
หมีภู ครับผมแล้วก็เรียกมาจนถึงทุกวันนี้เลยเพราะเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ
ถึงทุกวันนี้ครับผม ครับผม
คือเลยใช้ชื่อนี้มาตั้งเป็นชื่อร้านซะเลย
ครับผม
ตอนตั้งแรกๆเป็นไงลูกค้าตกใจไหม
ก็ลูกค้าก็จะแปลกใจครับว่าเอ๊ะมันเป็นร้านขายตุ๊กตาหรือเปล่ามีโลโก้เป็นตุ๊กตาหมีภูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฮะ ครับผม หมีภูครับผมฮะแต่ผมถือว่าเป็นจุดขายนะ
ครับผม
คือเดินมาทีเดียวจำได้คุณผู้ชมหมีภูปู่ทิมมีที่นี่ที่เดียวแล้วผมเชื่อว่าชื่อเนี้ยไม่มีอีกแล้วที่อื่นมีที่นี่ที่เดียว
ครับผม
นะฮะเอาละครับก็โดดเด่นมากๆในส่วนของวัตถุมงคลของร้านหมีภูนี่เน้นเกี่ยวกับหลวงปู่ทิม
ส่วนใหญ่วัตถุมงคลที่ร้านเนี่ยก็จะเน้นพระเกจิอาจารย์
ครับ ครับ
ทั่วๆไป แต่
อ๋อ
ผมเนี่ยจะชำนาญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่มากเป็นพิเศษ
ครับผมครับ
ครับผม
ทำไมถึงได้เชี่ยวชาญหลวงปู่ทิมเป็นพิเศษครับพี่
ก็เพราะว่าพ่อผมเป็นลูกศิษย์ที่ทันท่าน
ครับผม โอ้
ครับ
ครับผมครับก็คือเคยรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่ทิมมาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมแล้วท่านได้มอบความรู้อะไรให้กับพี่หมีภูบ้างไหมครับ
คุณพ่อเหรอครับ
ครับผมใช่ครับ
ก็จะมีของแท้ๆของจริงๆ
โอ้โหแน่นอน
ที่รับมากับมือหลวงปู่ทิมเลยมีให้ดูให้ชมเราก็ได้ศึกษา
นี่ ครับผม ครับ
ในส่วนนี้ครับท่านครับ
ครับครับผมแหมซึ่งก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านที่อาจจะเริ่มต้นลักษณะเดียวกับพี่หมีภูเนี่ย
ครับผม
คือเกิดมาจากคุณพ่อสะสมคุณปู่สะสมแล้วก็ต่อยอดมา
ครับผม
แนะนำเกี่ยวกับเรื่องราวหลวงปู่ทิมหน่อยประวัติท่านมีความเป็นมายังไงครับ
ก็หลวงปู่ทิมเนี่ย ท่านเป็นเจ้าอาวาส
ครับ
วัดละหารไร่ องค์ก่อน
ครับ
ครับผมท่าน ปฏิปทาท่านเนี่ยท่าน มี เขาเรียกว่า จริยวัตร
ครับงดงามครับผม
งดงามงดงามจริยวัตรงดงาม
ครับ
ฉันเจตลอดระยะเวลา50พรรษาที่ท่านบวชอยู่เนี่ยท่านฉันเจเพียงมื้อเดียวตลอด
ครับ โอ้โห ครับ ครับผม
ครับผมประกอบกับท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์
อืม
แล้วก็เป็นหลานแท้ๆของ หลวงปู่สังเท่าซึ่งเป็น
ครับ
พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดระยอง
ครับมีวิชา
มีวิชาอาคมหลวงปู่สังเท่าเนี่ยว่ากันว่าท่านถมน้ำลายลงพื้นเนี่ยพื้นจะร้าวทันทีเลย
อาคมต่างๆนะครับ ครับ ถมน้ำลายเนี่ยนะฮะโอ้โห
ครับผม ปู่สังเท่า
คือเปรียบเปรยว่าท่านเป็นพระเกจิที่มีวิชาแก่กล้ามากว่างั้นนะฮะ
ครับผมครับผม
นะครับซึ่งแน่นอนหลวงปู่ทิมต้องได้รับวิชามา
หลวงปู่ซึ่ง ใช่ครับหลวงปู่ทิมก็จะได้รับวิชาได้เรียนรู้มาจากหลวงปู่สังเท่าจะเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
ครับวิชาโดดเด่นที่ท่านได้รับมาคืออะไรฮะ
วิชาโดดเด่นของท่านเนี่ยเป็นที่เลื่องลือกันตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยก็คือวิชาพัดโบก
ครับ พัดโบก
สร้างพยัญพัดโบก
ครับผมเป็นยังไงฮะ
ครับผม พยัญพัดโบกของหลวงปู่ทิมเนี่ยจะโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม
อืม
เกี่ยวกับการค้าขาย
ครับ
เสน่ห์
อืม
เป็นมหานิยม
ครับผมอ๋อพัดโบกคือโบกเอาแบบคือโบกเอาความมีเมตตามหานิยมเข้าตัวใครค้าขายก็โบกลูกค้าเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ๋อนี่คือพยานพัดโบกนะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของ ผงพายกุมารด้วยป่ะ
ใช่ครับ
ฮะซึ่งเป็นวิชาที่ท่านได้รับมาจากหลวงปู่สังเท่าด้วยไหมฮะ
ใช่ครับเป็นตำราโบราณของหลวงปู่สังเท่า
ครับผม อืม ครับ
ซึ่งหลวงปู่ทิมเนี่ยนำมาศึกษา
ครับ
ครับผมแล้วก็ทำ ผงพลายกุมารขึ้นมา
ครับผมครับโดยส่วนตัวของพี่หมีภูเนี่ยพี่หมีภูชื่นชอบอะไรในหลวงปู่ทิมมากที่สุด
ก็ชื่นชอบจริยวัตรท่านแล้วก็ประกอบกับวัตถุมงคลของท่านเนี่ย
ครับผมอืม ครับ
มีคุณวิเศษในด้านเมตตามหานิยมแล้วก็ค้าขายว่ากันว่าผงพลายกุมารเนี่ย
อืม ครับ
โดดเด่นมากครับผมเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาค้าขาย
อืม ครับ
เข้าหาผู้ใหญ่รักใคร่เมตตา
อืม ครับผม
ครับผม
ครับก็จะดลบันดาลให้ผู้ใหญ่แบบช่วยเหลือเราอะไรตรงนี้
ใช่ครับ
โดยส่วนตัวแล้วมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองไหมหรือคนในครอบครัวที่นำวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมไปใช้เนี่ยแล้วได้สัมฤทธิ์ผลเกิดผลขึ้นมา
ก็ประสบการณ์เนี่ย
ครับ
มันก็มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้า
ครับ อืม
เอาไปบนบานศาลกล่าว
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะได้โชคลาภ
ครับ
ครับผมที่เห็นเป็นรูปธรรมแล้วก็เรื่องแคล้วคลาด
อืม ครับ
เห็นเป็นรูปธรรม
ครับแล้วโดยส่วนตัวพี่หมีภูเองครับมีไหมครับ
โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็จะขอท่านเป็นบางเรื่องเป็นบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องสำคัญ
ครับผม อืมเกี่ยวกับเรื่องค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อะไรอย่าง ใช่ครับ
ครับผมนี่เอาละนี่คือเรื่องราวของหลวงปู่ทิมนะฮะมาถึงในส่วนของวัตถุมงคลกันบ้างวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวัตถุมงคลโอ้โหคือทั้งหมดนี้เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมที่หายาก
ครับผม หายากครับ
ครับคือคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเห็นเป็นเหรียญซะเยอะเหรียญนั่งพานเหรียญเลื่อนเหรียญแบบฉลองสมณศักดิ์แต่ตอนนี้มีเป็นเนื้อผงด้วย
ครับ ครับ ครับ
เป็นผงพายกุมารหน่อยฮะ
ผงพลายกุมารครับ
นี่โอ้โหคุณผู้ชมคือหาดูยากมากอ่ะเริ่มที่องค์ไหนก่อนเนี่ยฮะ
เรามาเริ่มกันที่
ครับ
องค์แรกเลยแล้วกันครับ
ครับผมครับขออนุญาตนะฮะ
องค์นี้
นี่นะครับ นี่ผมไม่เคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันเป็นไงบ้างครับพี่
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพระศิวลี
ครับ
ผงพลายกุมารเนื้อยานัดครับ
เนื้อยานัด
ซึ่งมีจำนวนการสร้างเพียง9องค์
ครับ 9องค์เท่านั้นเอง
9 องค์ครับผม
โอ้โหซึ่งไม่อยากคิดปัจจุบันนี้9องค์นั้นอาจจะมีสูญหายไปบ้าง
ครับผม
ชำรุดไปบ้าง
ครับผม
ตั้งแต่พี่สะสมมานี่เคยเห็นกี่ครั้งอะที่เป็นรุ่นเนี้ย
ในชีวิตผมเนี่ยเห็น แค่สององค์
2องค์ครับผม
สององค์แท้แท้แท้สององค์ครับผม
ครับหนึ่งในนั้นคือองค์นี้
หนึ่งในนั้นคือองค์นี้ครับ
มีของเลียนแบบด้วยเหรอฮะ
มีของเลียนแบบเยอะครับ
โอ้โหกล้าทำนะ
ครับผม
<laughs> เป็นไงเหมือนไหมพี่แล้วเขาเหมือนไหม
ก็ของเลียนแบบของหลวงปู่ทิมต้องยอมรับว่าทุกรุ่นเนี่ยครับ
ครับผม
ค่อนข้างจะทำได้เหมือนจริง
โอ้โห ครับน่ากลัว
ครับผม
นะฮะสำหรับเนี่ยรุ่นนี้พระศรีวลีเนื้อยานัดผงพรายกุมารต้องดูยังไงพิจารณายังไงฮะ
พิจารณาเนี่ยส่วนใหญ่ พระผงทั่วไป ก็จะพิจารณาดูทั้งเนื้อแล้วก็พิมพ์
ครับผม
ครับผม
ครับ
แต่ส่วนเนื้อยานัดเนี่ยอย่างที่บอกกันว่าจำนวนการสร้างอาจจะน้อย
ครับ
ครับผมมันก็ต้องมีหลักการพิจารณาแตกต่างไปจาก ดู
วัดครับ
วัตถุมงคลอื่นๆด้วยครับ
หลวงพ่อทิมทั่วๆไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วต้องดูยังไงพี่มีตำหนิมีอะไรยังไงไหมฮะ
ในตำหนิในพิมพ์เนี่ยไม่มีครับผมส่วนใหญ่ก็จะดูเนื้อแล้วก็ดู
ครับผม
กรรมวิธีการสร้างอย่างเช่นการตัดขอบข้างเอย
ครับ ครับ
การปาดหลัง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมเป็นหลักนะฮะ
ครับใช่
ในส่วนของเนื้อหาระหว่างผงพรายกุมารกับเนื้อยานัดเนี่ย
ครับ
คืออะไรเยอะกว่ากันพี่แก่อะไร
จริงๆแล้วอ่ะผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมเนี่ยอย่างที่คุณถืออยู่เนี่ยคือ
ครับผม
พระศิวลีเนี่ย หลวงปู่ทิมเนี่ยท่านดำริให้สร้างเพื่อ ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยใช้ในทาง โชคลาภค้าขาย
ครับผมครับครับ
ครับผม แล้วก็เนื้อยานัดเนี่ย ที่หลวงปู่ทิมสร้างแค่9องค์เนี่ย1เพื่อเป็นการบูชาครู
ครับผม
2ก็คือเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดเท่านั้น
ครับ
ครับ
อ่ะก็ในส่วนของเนื้อยานัดนี่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกแล้วถ้าเกิดว่าเราดมเนี่ยยังได้กลิ่นยานัดอยู่ไหมพี่
ด้วยระยะเวลา
ฮะ
ค
ไม่มี
งไม่มีแล้ว
นะฮะแต่ว่าของเลียนแบบอะพี่เขาจะมีคือเขาต้องเอายานัดมาปลอมถูกไหม
ใช่ครับ
อาจจะมีกลิ่นเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นในส่วนหนึ่งที่จะพิจารณาได้
อาจจะมีกลิ่นใช่ครับ ครับผม
ว่าถ้านานเนี่ยคือกลิ่นมันคงหายไปแล้วปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือในส่วนของพระศิวลีแล้วผมเห็นนะมีเป็นเส้นใยคือเกศาฮะ
ใช่ครับ มีเส้นเกศาครับผสมเส้นเกศาของหลวงปู่ครับ
หลวงปู่ทิม ครับผมผสมเยอะไหมพี่
บางองค์ก็จะมากบางองค์ก็จะน้อย
ครับผมนี่เนี่ยองค์เนี่ยคุณผู้ชมมองไปนี่ชัดเลยนะฮะเป็นเส้นผมยาวเลย นะฮะนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ดูประกอบกันได้
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหความหายากนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่ถือเป็นโชคดีที่เราได้ดูได้ไปศึกษากันนะแต่โอกาสที่จะแบบ แหมจะได้เป็นเจ้าของเนี่ยก็9องค์อ่ะคุณผู้ชม
ครับ
นะสูญหายไปก็มีชำรุดก็มี
ครับ
นะครับอ่ะต่อไปครับผม
ต่อไปเนี่ยอาจจะให้ดูองค์นี้ก่อน
ครับผม นี่ครับผม
อันนี้เป็น พระผงพายกุมาร
ครับ
พิมพ์หัวโต
ครับ
หรือว่าเศียรโต
อือฮึ
ครับผม
ครับจำนวนการสร้างเป็นไงฮะ
จำนวนการสร้างเนี่ยเขาว่ากันว่าไม่เกิน 2,000 องค์
ครับผม
ครับผมแล้วก็เป็นผงพายกุมารที่ เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่
ครับ
เป็นรุ่นแรก
รุ่นแรกเลยที่ทำการจัดสร้างรูปเหมือน
รูปเหมือนใช่ครับ
ครับผม นี่เอาละฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้
ครับผม
นะครับแล้วของเลียนแบบเป็นไงพี่
เยอะครับ
เยอะเหมือนไหม
เหมือนครับ
โอ้โห
ค่อนข้างเหมือนก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูอย่างที่บอกแหละครับก็ทั้งดูทั้งพิมพ์แล้วก็เนื้อหา
ครับ ฮะ เนื้อหาความคมชัด
ครับผม
ครับ
แล้วก็อย่างพระผงพายกุมารของครูทิมเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์คือส่วนใหญ่มักจะทาบรอนทอง
ครับผม
อย่างที่เห็น
อืม
จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวบรอนทอง
ครับผม
ครับผมเพราะ
ต้องเป็นบอลทองในยุคสมัยนั้น
ใช่ครับ
ครับผมทำไมถึงต้องทาบอลทองพี่เป็นเพราะ
เขาว่ากันว่ากุมารที่อยู่ในผงพรายกุมารเนี่ย
ครับผมครับ
ครับผม จะชอบสีทอง
ครับผมเป็นที่มานะครับนี่เอาละฮะก็เป็นความรู้อีกหนึ่งความรู้นะครับในส่วนของ
จะชอบสีทองครับผม
พุทธคุณเป็นไงพี่เน้นในเรื่องของอะไรฮะ
พุทธคุณเนี่ยจะโดดเด่นในทางด้านเมตตามหานิยม
มหานิยม ครับเรียกว่าผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมเนี่ยจะเน้นเมตตามหานิยม
ใช่ครับ
นะครับคือต้องเอาไปใช้ในทางเมตตามหานิยมที่ดี
ครับ
นะครับเอาละครับมาต่อกันที่วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมต่อไปองค์ไหนครับพี่
ต่อไป <coughs> ก็กลับมาดูอันนี้
นี่ ครับผมนี่ฮะ โอ้โหพี่เกษานี่จัดมากครับ
อันนี้ก็เป็นผงพรายกุมารพิมพ์เศียรโต
ครับ
อีกองค์หนึ่ง
ครับเหมือนเมื่อสักครู่นี้
แต่ใช่ครับ
ครับ
แต่องค์นี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อยานัด
ครับผมผสมกับผงพรายกุมาร
ใช่ครับ
เหมือนองค์แรกที่เราดูไปเหมือนพระศิวลีถูกไหมฮะ
ใช่ครับเหมือนพระศิวลี
ครับผม
จำนวนการสร้างก็9องค์
ครับโอ้โห
เพื่อบูชาครูเหมือนกัน
พิเศษอีกแล้ว
ครับผม
นะครับนี่ก็ตั้งแต่ผมทำรายการนี้มา3 ปีก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยแหละฮะ
ครับ
นะครับโอ้โหความหายากไม่ต้องพูดถึงเป็นไงแล้วของเลียนแบบมีไหมพี่
ครับ ก็มีครับ
ก็มีโอ้โหก็ยังกล้าทำอีกนะฮะ
มี ครับผม
อ่ะเหมือนไหมพี่
เหมือนครับ
แล้วเขามีเกษามีอะไรไหม
มีครับ
แต่เป็นผมใครไม่รู้
บาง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  บางงานฝีมือก็อาจจะใช้
ครับ
เส้นเอ็น บางงานฝีมือก็อาจจะใช้เส้นผมจริง
ครับแต่เป็นผมของใครไม่รู้แหละแต่ไม่ใช่หลวงปู่ทิมแน่นอน
ครับผม ใครก็ไม่ทราบครับผม
นะครับสวยงามมากพุทธคุณแน่นอนแคล้วคลาด
เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมนะฮะเกี่ยวกับพวก เสน่ห์ต่างๆอ่ะต่อไปครับ
ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น ผงพรายกุมาร
ครับผม
พิมพ์เศียรเล็ก
ครับ
ครับผม
ก็ลักษณะพุทธศิลปะก็จะแตกต่างกับพิมพ์เสียนโต
อาจจะคล้ายคลึงกันก็คือเป็นรูปเหมือนหลวงปู่
ครับ ครับ
คือตอนที่สร้างพระผงพรายกุมารพิมพ์เศียรโตเนี่ย
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านมองว่าการแกะบล็อกเนี่ยหรือแม่พิมพ์เนี่ย ทำมาจากบล็อกหินมีดโกน
ครับผม
แล้วก็เอกลักษณ์ความสวยงามเนี่ย คือฝีมือชาวบ้าน
ครับผม
ทำให้สวย ก็เลยยุบบล็อกทิ้ง
ครับ
เปลี่ยนเป็น บล็อกทองเหลือง
ครับผม
แกะออกมาก็จะเหมือนหลวงปู่ทิมมากขึ้น
อ๋อ ครับผมคือฝีมือการแกะหรือว่าเทคนิคในการแกะก็คือคงจะง่ายกว่าที่เป็นหินนะฮะ
ครับผมก็เป็นที่มาของพระผงพรายกุมารทิมเศียรเล็ก
ครับ อ่า ครับผมนี่เท่าที่ผมดูตอนนี้นะฮะเอาตัวคือใบหน้าหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกองค์ไหมนี่คือเดิมๆไหมพี่หรือว่าผ่านการใช้งานมานะครับคือเราอาจจะไม่เห็นจมูกไม่เห็นอะไร
เดิมๆครับ เดิมๆครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเดิมๆนะเป็นอย่างนี้
เดิมๆครับ
นะครับบางท่านอาจจะคิดว่าใช้มาแล้วพระสึกหรือเปล่าไม่ใช่เดิมๆเป็นอย่างนี้
ครับผม
นะครับเอาละฮะแต่เนื่องจากเทคโนโลยีสมัยนั้นนะฮะก็ฝีมือชาวบ้านอ่ะ
ครับผม
เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับผมแล้วเป็นไงของเลียนแบบเหมือนไหมพี่
ก็เหมือนครับ
เหมือนนะครับ
ค่อนข้างเหมือน
ครับผมสังเกตดูที่หน้าเนี่ยจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งแตกมาอย่างนี้
ครับผม
เหมือนกันทุกองค์ไหม
พวกนี้จะเป็นในพิมพ์ครับบางองค์ก็อาจจะเป็นมากเป็นน้อยครับ
ครับ อ๋อครับผมแล้วแต่
แล้วแต่ครับ
ครับผมนะเพราะว่าเวลากดไปปั๊บก็อาจจะติดแตกต่างกันไปนะฮะ
ใช่ครับ
ครับนี่ถือเป็นของดีหาดูยากอีกหนึ่งองค์
ครับผม
นะครับอ่ะต่อไปครับ
ต่อไป อัน
นี่โอ้นี่ครับ นี่ฮะ
นี้จะเรียกว่าเหรียญสมเด็จณศรีราชาครับผมแล้วก็
ครับผม
ส่วนใหญ่คนก็จะเรียกว่าเหรียญนั่งพาน
นั่งผ่านนะครับ
ครับผมเพราะเอกลักษณ์ของท่านก็คือนั่งอยู่บนพาน
ครับผมครับในส่วนของที่มาของสมเด็จณศรีราชาคือตอนนั้นหลวงปู่ทิมอาพาธอยู่นะครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา
ใช่ครับ ครับผม
นะครับก็เป็นที่มาของเหรียญรุ่นนี้
ครับผม
นะครับตอนนั้นที่ดำริให้สร้างเหรียญรุ่นนี้คือเกิดขึ้นยังไงฮะ
ต้องกล่าวไปถึงลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่ง
ครับผม
คือคุณมาโนชเหล่าขวัญสถิต
ครับ
ครับผมเป็นคนที่ดูแลหลวงปู่ตอน
ตอนที่ท่านรักษาตัวอยู่
ใช่ครับ
ครับผมครับ
ครับผมแล้วก็ หลวงปู่ทิมเนี่ย ท่านได้บอกว่าอยากจะสร้างเหรียญขึ้นมาสักเหรียญหนึ่ง
อ่าครับผม
เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย นำไปใช้พุทธคุณ
ครับ
เกี่ยวกับทางด้าน รักษาโรค
อ๋อ
แก้โรคเวรโรคกรรม
ครับผมนี่นะฮะก็เป็นที่มาของเหรียญรุ่นนี้แหละเพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้คือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็นะมีความต้องการบางท่านเอาไปทำน้ำมนต์ด้วยนะผมเคยได้ยินนะฮะเอาละครับนี่ก็คือเหรียญนั่งพาน
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ของเลียนแบบเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมาย
ครับผมดูยังไงครับพี่
ดูก็ต้องดูที่หนึ่งก็คือที่พิมพ์
ครับผม
สองเนี่ยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีโค้ดต่อกันปลอม
ครับ
ครับผมถ้า
อยู่ ตรงไหนฮะ
อยู่ทางด้านหน้าครับเป็นโค้ดตัวเล็กๆครับ
ครับผมอ๋อนี่ บริเวณข้อศอกของหลวงปู่ทิมตรงนี้จะมีโค้ดอยู่ต้องอยู่ตำแหน่งนี้ทุกองค์ไหม
ใช่ครับ ครับผม ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งนี้ทุกองค์
ครับผมครับมีทั้งหมดกี่เนื้อฮะตอนสร้าง
ครับผม มีทั้งหมด ก็คือจะมีเนื้อทองคำ
ทองคำ
เนื้อเงิน
เนื้อเงิน
เนื้อนวโลหะ
ครับผม
และเนื้อทองแดง
เนื้อทองแดง
ครับผม
นะครับนี่ที่เห็นอยู่ก็คือ
เนื้อทองแดง
เนื้อทองแดงความนิยมนี่คือเป็นไปตามลำดับเนื้อที่พี่หมีภูพูดมาเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับถ้าเนื้อทองแดงก็จะออกดำๆหน่อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับนี่ ด้านหลังมีตำหนิอะไรไหมฮะด้านหลัง
ด้านหลังเนี่ยก็ต้องดูตัวยันความคมชัดของตัวยัน
ครับผม ครับ
ครับผม
แต่สำหรับเหรียญนี้เห็นมีรอยจานอยู่ด้วย
มีรอยจานครับ
ครับผมเป็นรอยจานหลวงปู่ทิม
รอยจานเป็นรอยจานของลูกศิษย์ท่านครับ
อ๋อครับผม
คือตอนที่สร้างพระเนี่ยหลวงปู่ทิมท่านอาพาธ
ครับ
ก็จะให้ลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันจาน
ครับผม แต่ทั้งหมดก็คืออยู่ในความดูแลของหลวงปู่ทิม
ใช่ครับ
นะครับนี่เอาละฮะคือไม่ได้มาจานกันเองนะฮะ
ไม่ใช่มาจานกันเอง
นี่ ซึ่งลูกศิษย์ที่จะมีโอกาสได้จานก็หลวงปู่ทิมท่านก็ต้องเลือกมาแล้วแหละ
ต้องเป็นลูกศิษย์ที่ครอบครูครับ
ครับผมนี่เอาละครับต่อไปฮะ
ต่อไปเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง
ครับผม
มากที่สุดของหลวงปู่
นี่โอ้โหกระไหลนี่สวยงามมากเลยฮะเป็นไงฮะ
อันนี้จะเรียกว่าเหรียญเจริญพร
ครับ
ครับผมเจริญพรเนี่ยก็จะมี2ชนิด ครับผมที่ถืออยู่ก็คือเจริญพรบน
ครับ
ครับผมก็จะมีอีกชนิดหนึ่งคือเจริญพรล่าง
ครับ
แต่ว่าเหรียญที่ได้รับความนิยมมากกว่าคือเหรียญเจริญพรบน
ครับผม
ครับผม
ตรงนี้เป็นเพราะอะไรฮะ
เป็นเพราะค่านิยมครับค่านิยมมากกว่า
ค่านิยมครับผมคือที่คือคนอาจจะมองดูว่าเจริญพรบนสวย
ครับผม
แล้วก็อยู่ด้านบนอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปจนทำให้เกิดความนิยมกว่าเจริญพรล่าง
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
นะครับและค่าความนิยมนี่ทิ้งห่างกันเยอะไหม
ห่างกันไม่มากครับ
ครับผม ครับเป็นไงฮะจุดสังเกต
จุดสังเกตเนี่ยเหรียญเจริญพรบน ส่วนใหญ่ก็จะ มีตำหนิ
ครับ
ในด้านที่เห็นเนี่ยอันนี้คือเจริญพรบนเนื้อนวโลหะ
ครับผมครับ
ก็จะตอกโค้ดแล้วก็ตีใช่ผมตอกโค้ดที่สังคติ
ตรงสังคติ นะฮะตรงกลางเลยที่สังคตินะฮะครับผม
ครับผมแล้วก็ ตอกหมายเลข
ครับผม
run number
กำกับเอาไว้นะฮะ
ครับผม
องค์นี้ก็หมายเลขที่370ใช่ไหมฮะ
370ครับ
นะครับนี่ ต้องมีการตอกโค้ดตอกเลขทุกองค์
ครับผม
มีเป็นไปได้ไหมที่จะมีหลุด ไม่ได้ตอกโค้ดไม่ได้ตอกเลขเกิดขึ้นได้ไหมมีไหมฮะ
มีครับ
มี
ครับผมบางเหรียญก็จะตอกผิด
ครับ ครับผม
ซึ่งจำนวนการตอกผิดเนี่ยเขาก็จะบันทึกไว้
ครับผม
เป็นหลักฐาน
อ๋อแต่ว่าก็คือให้คนบูชาแหละทุกวันนี้ถ้าเกิดคนสะสมก็มีโอกาสได้พบเจออยู่
ใช่ครับ ได้พบเจอครับ
ว่าตอกผิด
ครับผมถ้าเจอเหรียญไหนตอกผิดเนี่ย
ครับ ครับ
ค่านิยมอาจจะแพงกว่าอาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำ
อ๋อ กลายเป็นอย่างนั้นไปด้วยนะฮะ
กลายเป็นของหายาก
ครับผมนี่เอาละครับ คือถึงแม้ว่าจะตอบผิดแต่ก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะบางทีอาจจะแท้ต้องดูอย่างอื่นพิจารณาประกอบกันด้วยต่อไปครับ
ครับ ครับผม อันนี้
ครับ
พระพุทโธน้อย
ครับ
เหมือนกันครับแต่อันนี้เป็น
ของคุณแม่บุญเรือนเหมือนกันนะฮะครับผม
ใช่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่
ครับผมครับ
ครับผม
ของเลียนแบบนี้ไหมพี่
มีครับ
เหมือนไหมฮะ
ก็ค่อนข้างเหมือนครับปัจจุบัน ค่อนข้างจะเหมือนมากขึ้น
ครับโอ้โหนี่ มีเอกลักษณ์วัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีเอกลักษณ์ไหมต้องเนื้อหาต้องจับมวลสารต้องอะไรมีไหมฮะ
ก็เหมือนกับพระผงทั่วไปครับผมก็คือต้องดูที่เนื้อแล้วก็ที่พิมพ์
ครับผม ครับผม
เป็นหลัก
อ่ะเอาละครับเดี๋ยวปิดท้ายนะให้ดูภาพของคุณแม่บุญเรือนนะฮะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเพิ่งเคยได้รู้จักท่านนี่คือคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม
ครับผม
นะครับนี่คือร็อกเก็ตเป็นภาพถ่ายใช่ไหมฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าภาพถ่ายติดบัตรประชาชนครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม จะค่อนข้างจะเป็นภาพถ่ายคุณแม่ที่หายากมาก
ครับ ครับผมจำนวนการสร้างเยอะไหมฮะ
ครับ น้อยมากครับคิดว่าไม่น่าเกิน12ใบ
ครับผม โอ้โหตายแล้วนะฮะ
ครับผมเพราะว่าการทำบัตรประชาชนเนี่ย
ครับ
ในสมัยนั้นเวลาอัดรูปถ่ายติดบัตรเนี่ยก็คงอย่างมากคงไม่เกิน1โหล
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับและในส่วนด้านหลังนี่เป็นอะไรฮะ
ด้านหลังเนี่ยคืออธิธาตุท่านครับ
ครับผมโอ้โหนี่ยิ่งเติมซ้ำเติมความหายากเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ
ครับผม
เอาละครับ อ่ะปิดท้ายอีกหนึ่งอย่างเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนี่คือ
ครับผมอันนี้เรียกว่าตลับพระธาตุนิพพาน
ครับผม
ครับผม
ฮะ คืออะไรฮะ
จะเป็นตลับที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนำมาใส่อัฐิธาตุท่านตอนที่ท่านละสังขารไปแล้วเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ ปลงศพท่านครับผมเผาศพท่านแล้วก็จะเหลือกระดูกเหลือเถ้าอังคารเห
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ลือเกศา
ครับซึ่งด้านในนี้ก็จะบรรจุสิ่งที่พี่หมีภูพูดมานะครับมีเยอะไหมที่เป็นตลับแบบนี้
ก็ ใช่ครับ อ่าน้อยครับ
ครับผม
ลองเปิดดู
เปิดขออนุญาตได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่ฮะโอ้โห ด้านในนี้มีอะไรบ้างครับพี่
ครับ ในตลับใบนี้เนี่ย ที่เห็นก็จะมี
ครับ
ศิลาน้ำ
ศิลาน้ำก็คือลักษณะที่เหมือนกระดูกเนี่ยนะถูกไหมฮะก้อนกลมๆเหมือนหินเนี่ยคือศิลาน้ำนะครับ
อธิษฐาน เหมือนหิน เป็นก้อนหินใช่ครับผม อันนี้คือข้าวตอกพระร่วงเจ้า
ครับผมที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆ
ครับผม ครับผม
ครับผม
แล้วก็พลอย
ครับ
ครับผมทรายเงินทรายทอง
ครับผม
แล้วก็อธิธาตุท่าน
ครับผมนี่ที่เป็นเห็นเป็นกระดูกขาวๆอยู่ตรงนี้นะฮะใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
โอ้โหนี่ของดีหาดูยากครับคุณผู้ชม อ่ะ วันนี้นะครับแหมต้องขอขอบคุณพี่หมีภูมากๆครับที่ขออนุญาตนะคุณผู้ชม เอาละครับต้องขอบคุณพี่หมีภูมากๆครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับคุณแม่บุญเรือนหากคุณผู้ชมอยากจะมาเพิ่มเติมความรู้อยากจะมาพูดคุยมาพบเจอกับพี่หมีภูได้ที่ร้านหมีภูปู่ทิมอยู่ตรงโซนไหน
ครับผม ครับผม
ของชั้น3อะ
ก็อยู่โซนใหม่ครับผม
ครับผม
ที่พันทิพย์ชั้น3
มาเจอได้ทุกวันไหมพี่
เดินเปิดทุกวันครับเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันตั้งแต่กี่โมงฮะห้างเปิดไหม
ก็ตั้งแต่ห้างเปิดเลยครับ
ไปจนถึงปิด
จนถึงปิดครับ
ครับผมหากคุณผู้ชมมาพูดคุยขอความรู้ยังไม่เช่าได้ไหม
ยินดีครับ ยินดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมนี่พี่ก็พูดจากปากเลยนะคุณผู้ชมมาขอดูนี่ตลับของคุณแม่บุญเรือนได้ไหมคุณผู้ชมยังไงก็ผ่านมานะฮะแวะมาดูกันวันนี้นะฮะขอบคุณพี่หมีภูมากๆครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับผู้เชี่ยวชาญนะครับที่รอคุณผู้ชมอยู่ที่จะมอบความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้กับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักสักครู่เดียวครับ ที่ร้านเอิร์ฟมรดกไทยนี่เน้นเกี่ยวกับพระอะไรพี่
เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ
ครับผมหลากหลาย
หลากหลายทุกหลวงพ่อ
ยอดนิยมพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมนะครับผมแล้วมีพระกรุอะไรไหมฮะ
ยอดนิยมใช่ครับ พระกรุทางร้านเนี่ยจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เยอะครับผม
ครับ นิดหน่อย คือหลักๆเน้นเหรียญวัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมทั่วไป
เหรียญเกจิอาจารย์ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเป็นไงพี่เปิดร้านมากี่ปีแล้วที่นี่
เฉพาะที่นี่น่าจะสัก16 ปีนะครับ
16 ปี
ครับ
อยู่บนพันทิพย์เนี่ยมา
อยู่ที่เนี่ยครับ
16 ปีแล้ว
10 กว่าปีครับผมการผลิตเนี่ยการสร้างเนี่ยท่านสร้างยังไง
ครับ
มีบล็อกปั๊มเป็นแบบไหนนำออกมายังไงแล้วก็ตัดขอบข้างยังไง
ครับ ครับผม
คือถ้าเรารู้รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยเราก็สามารถพิจารณาได้
คือจะง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
นะครับสำหรับเอกลักษณ์ของสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยคืออะไรฮะ
เอกลักษณ์เลยเนี่ย ถ้าเป็นคนโบราณเขาจะดูคราบผุ
ครับผม
เพราะว่าจะมีคราบผุที่
ก็ดูผิวพรรณต่างๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ200 ปีเนี่ย
ครับผม
ภาพเขาจะดูคราบผุแต่ว่าถ้าเป็นในยุคนี้เนี่ยเราจะดูถึงพิมพ์ทรงเลย
ครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา